On the way ค่ะ
เป็นครั้งที่3แล้วนะคะที่
ใช่ครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสู่งาน Sharing Happiness ครั้งเชิญเข้ามาสู่จุดกาล่าดินเนอร์ได้แล้วนะคะเพราะ
ไปแอบเปิดก่อนนะ
เปิดได้เลยค่ะ
ครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็
ได้ขึ้นมาพบกับแล้วนะครับก็ จะเป็นในส่วนของเชฟใหญ่นะครับท่านประธานชมรมเนี่ยเรา
ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะตามมาด้วยบริษัท
ไม่
อร่อยเหมือนกันนะคะมีทางโรงแรม
ลูกมีพอรู้ไหมครับว่าทางชมรมประสานงานอะไร
นะคะจะได้แบบชัดเจนกัน นี้ก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ
ได้ช่วยเหลือคนที่ ยากจน มาทำ
เดี๋ยวเชิญท่านประธานกับท่านประธานชมรมนะครับ
ค่ะ
ครับต้องขอ
นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะคะที่มา
ปรึกษานะครับเป็นอาจารย์อมินตาธีรกรณอยุธยามาตั้งแต่สมัยการ
มาแล้วยังเนี่ย
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ทั้งหมดเลย
ครับและนี่คือมีเชฟมันเฟรดเล็ก
น้องๆยิ้มนิดนึง
ทองครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับน้องจากวัดคุณาราม
มอบทั้งหมด2ทุนด้วยกันนะคะ
ครับสำหรับอีกทุนหนึ่งนะครับจากโรงเรียนวัดกลางเช่น น่าถ่ายรูปด้วยนะครับ แทนนะครับเป็นตัวแทนของน้องนฤพร ถ่ายรูปด้วยครับมองกล้อง ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะท่านถัดไปนะคะขอเรียนเชิญเชฟ
ครับทุนที่3นะครับจากน้องโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ทุนที่3นะครับให้เชฟวสันต์มอบต่อนะครับน้องจากโรงเรียนบ้านเกาะพระรวยนะครับ จากเกาะพระรวย
น้องนะคะหรือว่าจะไป มอบทุนเพิ่มเติมนะคะ
ขออนุญาตกลับเรียน
คุณวิสิตจันทร์สิทธิพงศ์ค่ะคุณปริชัดหวยหวนนะคะคุณวิรัตตั้งกมล
เราจะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการส่งรูปตรงนี้นะครับไปให้กับคนทั่วโลกได้รับทราบ ครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ ผมเชฟสุรพรมั่นยืนครับ เป็นเชฟสมุยรีสอร์ทเทลกรุ๊ป และในนามตำแหน่งประธานชมรมเชฟเกาะสมุย นะครับในตัวผมเองวัตถุประสงค์ที่เราจัดงานวันนี้ เพื่อหารายได้ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ไม่มีทุนนะครับ จำนวนทุนประมาณ 46 ทุนนะครับเป็นเงิน 134,000 บาท แล้วก็วัตถุประสงค์ตรงนี้หลักๆก็คือ 1 เราอยากร่วม ต้องการให้เสื้อขาวเชฟมาร่วมกิจกรรม กันและก็ให้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน และก็ได้ทำ สิ่งสำคัญเพื่อสังคม และก็ ตอบรับสู่ประชาชนที่เขายังลำบากอยู่ ในวัตถุประสงค์นี้ผมขอเชิญชวน ทุกท่าน เข้ามาร่วมกิจกรรมเราให้เยอะทำเพื่อสังคมในปีหน้า ไม่ว่าในส่วนของซัพพลายเออร์ไม่ว่าในส่วนของแขกผู้ใหญ่ที่ปรึกษาอาวุโสที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และสมาชิก ผมหวังว่าปีหน้าคงได้รับความร่วมมือมากกว่านี้อีก ในวันนี้ผมขอสรุปว่าประสบความสำเร็จอย่างเหลือหลามครับ ขอบพระคุณมากครับ